สวัสดีค่ะสำหรับชาวเมษนะคะ คลิปดวงรายเดือนความรักกุมภาพันธ์ 2564 ของชาวเมษผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมนะคะ ใครทราบเวลาเกิดก็สามารถดูลัคนา ได้ด้วยนะคะ ลัคนาดูยังไง search Google ได้เลยค่ะ ใครทราบเวลาเกิดนะ ดูเขาจะมีตารางบอกอยู่ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ จะเป็นการอ่านแบบ general reading อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงไม่อิน แล้วก็ไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตความรักความสัมพันธ์นะ เรามาดูดวง อย่าให้ดวงดูเราขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะมาดูกันชาวเมษ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาสำหรับผู้ที่เกิดในชาวเมษในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ ดวงความรักของคุณจะเป็นยังไง 1 ถ้วย 9 ถ้วย 6 ถ้วย เด็กถือดาบ The Love คุณกำลังเริ่มมีความรักมีความรักกับเขาใช่ไหมเนี่ย แล้วแต่ก่อนอาจที่จะแบบว่าคลุมเครือคลุมเครือไม่ชัดเจนไม่ชัดเจน เธอจะเอายังไงกับฉันกันแน่ 8 เหรียญ ราชินีถือเหรียญ ราชาถือถ้วย เจมเพรส สี่ไม้เท้าบางคนมีเกณฑ์แต่งงานบางคนมีเกณฑ์ลงเอยนะเนี่ย บางคนเกณฑ์ความสัมพันธ์โอเค มันเป็น อันนี้จะเป็นสำหรับคนที่เหมาะที่จะเป็นคู่ที่คนที่มีคู่กรณี คนที่มีคนคุยอยู่ด้วย มีคนดิวอยู่ด้วย มีคนคบอยู่ด้วยนะคะ เด็กถือดาบ The Love ก่อนหน้านี้ไม่น่าจะนานได้มีการเคลียร์ปัญหาที่มันเป็นปมในใจที่มันสะสมที่ไม่เข้าใจกันที่ทะเลาะกันที่เป็นปมปัญหาความขัดแย้ง มันเป็น energy ของการที่เราเองทั้งเราเองแล้วก็ตัวเขา ผูกพันกันนะ เหมือนมีด้ายแดง เถาวัลย์ผูกคุณไว้กับเขาด้วยความรัก เกิดปิ๊งรักกันแบบปุบปับฉับพลันแบบที่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะเจอ แต่ก็ดันมาเจอกันได้มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ให้เกิดขึ้นกันให้เจอกันแล้วเหตุการณ์ตรงนั้นมันก็แบบมันเหมือนสถานที่ที่เราแบบเอ้ยจำเป็นที่จะต้องไปอารมณ์ประมาณนี้แล้วเราก็ไม่ต้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยในบางคนนะคะ ในบางคนก็มีการเคลียร์ปัญหาที่มันค้างคาใจกัน ไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันมันเลยทำให้ยิ่งไม่การเคลียร์ปัญหาครั้งนั้นมันทำให้ยิ่งแน่นแฟ้นความผูกพันของคุณกับเขาไว้แต่ตัวคุณเองก็ยังมีความลังเลในความรักครั้งนี้อยู่เหมือนกันนะยังลังเลในความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันถึงจะชัดเจนกันแล้วก็ยังมีความลังเลอยู่ลึกๆนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณเองคุณจะได้รับรู้ความรู้สึกที่เขาปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกด้านดีนะความรู้สึกเราอาจที่จะได้รับรู้ถึงความที่แบบเอ้ยเขาก็ทำสิ่งดีๆให้กับเราเขาก็ห่วงใยเรานี่นามันเป็นความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งระหว่างคุณกับเขา กลับไปรักกันหวานแหววกลับไปใกล้ชิดได้มีเวลาหวานแหววเหมือนแบบเหมือนเพิ่งรู้จักกันเหมือนเพิ่งคบกันใหม่ๆอ่ะในคู่ที่แบบโอเคถ้าก่อนหน้ามีความระหองระแหงอะไรอย่างเงี้ย กับคู่ของคุณมันเป็นคู่ที่ก่อเกิดจากความผูกพันนะ จากการที่เรามีเขา เราก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเขามีเราเขาก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นต่างคนต่างมาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปให้แก่กันและกัน คุณในตัวของเขาเนี่ยในข้อเสียของความสัมพันธ์ของคุณกับเขาปันมองว่ามันไม่ใช่ข้อเสียแต่มันเป็นข้อเสียสำหรับคนที่ชอบความหวานแหววความโรแมนติก ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีข้อเสียตรงที่ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ความคิดของตัวเองเป็นหลักจะไม่ยอมไม่ชอบการถูกเสียหน้า เป็นคนหัวรั้น แต่ละคนในบางทีของชาวเมษนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันออกแนวเรื่อยๆแต่คุณกับเขามีเกณฑ์ที่จะสร้างอนาคตร่วมกันนะ การมองไปยันเป้าหมายของอนาคตในตัวคุณเองคุณก็จะมีความควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีขึ้นถ้าแต่ก่อนอารมณ์เราสวิงอารมณ์เราสวิงอารมณ์เราขึ้นขึ้นลงลงเราจะเชื่อใจเขามากขึ้นมั่นคงเขามากขึ้นมั่นคงเชื่อในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขากระทำมากยิ่งขึ้น มันไม่ใช่เชื่อว่าเขาไม่ไปไหนแต่แบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทางที่ไม่ดีนะแต่หมายถึงแบบคุณเชื่อมั่นในความรู้สึกที่คุณมีเขามีต่อคุณน่ะมากยิ่งขึ้น เพราะอะไร เพราะในตัวของเขาเนี่ยเขาอาจที่จะ คล้ายๆคุณทำอะไรซ้ำๆเดิมๆแล้วมันดูแบบเป็นความเหนื่อยหน่ายเบื่อๆในความสัมพันธ์ใช่ไหมให้หาอะไรทำกันที่แบบไม่เคยทำบ้าง นะคะพูดคุยกันเรื่องใหม่ๆบ้างมีหัวเราะมีรอยยิ้มกันบ้างถ้าคุณเองไม่รู้ตัวว่าจะคุยเรื่องอะไรใหม่ๆหรือไม่รู้ตัวว่าจะทำไงให้มีความสุขดีนั่นเราต้องพิจารณาแล้วนะใครๆก็อยากที่จะอยู่ใกล้คนมีความสุขถูกไหมคะใครๆก็อยากที่จะใกล้อยู่กับคนที่หัวเราะฉะนั้นแล้วลองออกหาอะไรทำที่มันเป็นความสุขเสียงหัวเราะให้กับตัวเองบ้างนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวเมษคุณเองคุณจะได้รับรู้ความรู้สึกของเขาที่เขาทำให้คุณดูมีค่ามากๆในสายตาเขาอะ จะทำให้คุณรู้เอง รู้เองอย่าใช้ตามองใช้หัวใจมองด้วย นะคะอย่าใช้แค่ความคิดมองใช้ความรู้สึกมองด้วยคุณจะเห็นความจริงใจที่เขาน่ะมีให้กับคุณความมั่นคงความเชื่อใจซึ่งกันและกันมันจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์2564นี้นะสำหรับชาวเมษ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาบางคนมองไปยังอนาคตร่วมกัน การทำสิ่งดีๆร่วมกันการสร้างสิ่งดีๆร่วมกัน ราชินีถือเหรียญหนึ่งถ้วยความรู้สึกของคุณกับเขาอ่ะมันเป็นอะไรที่ มั่นคงมากนะ มั่นคงและระยะยาว คุณคิดว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณเขาเองเขาก็คิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขามันมีความอบอุ่นการดูแลการเชื่อใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้น นะคะ คุณในความรักดวงความรักชาวเมษในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะมองโลกในความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นไม่ยึดติดกับโซเชียลมากเกินไปบางทีการยึดติดกับโซเชียลแล้วเราชอบเอาตัวความรักเราเองแม้กระทั่งตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นที่มันเป็นแค่เบื้องหน้า แต่ตอนนี้คุณอยู่กับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นคุณอยู่กับปัจจุบันมากยิ่งขึ้น ลดความดื้อ ลงบ้างในบางคนก็ได้ชาวเมษอาจจะไม่ได้ดื้อบางคนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้โอเคมันเป็นความสัมพันธ์ออกแนวของคุณออกแนวเรื่อยๆออกแนวไม่หวือหวาออกแนวดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอย่างดี นะคะ สามารถเคลียร์กันได้อะเพราะว่าคุณควบคุมอารมณ์ได้ดีปรับความเข้าใจให้ดีหรือบางอย่างคุณคิดว่าถ้าเคลียร์ไปแล้วก็ทะเลาะกันยิ่งกว่าเดิมคุณก็ไม่เคลียร์คุณโฟกัสในเรื่องของตัวเองมากยิ่งขึ้นคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะเสน่ห์ของคุณเกิดจากรอยยิ้มแล้วเขาจะทำยังไงกับคุณบ้างทำยังไงเพิ่มเติม The Hermit 7เหรียญ เจมโบโรคนที่คุณถามถึงเนี่ยเหมือนเขาเฝ้ารอโอกาสในการมาพบมาเจอมาพูดมาคุยมาใช้เวลาร่วมกันกับคุณนะ ยิ่งคุณอ่อนโยน The Emperor ยิ่งคุณอ่อนโยน คนคนนี้ยิ่งยอมคุณแต่เขาขี้เก๊กนะคะเขาวางฟอร์ม แต่สังเกตเมื่อไหร่ที่เราจะท้าชนมันดูอลังการยังไงก็ไม่รู้อีกคนเป็นไฟอีกคนเป็นระเบิดฉะนั้นแล้วคีปความนางฟ้าของเราเอาไว้นะจ๊ะคีปความนางฟ้าของเราไว้เพราะเขาเองเขาก็เป็นคนคิดเยอะเขาก็เป็นคนคิดมากเขาแอบดูแอบส่องแอบมองคุณไลฟ์สไตล์ของคุณ energy ด้านบวกของคุณเนี่ยมันทำให้เขาว่าหลงไหลคุณชอบเฝ้ามองคุณเวลาคุณทำอะไรก็แล้วแต่อ่ะJudgment บางคนมีเกณฑ์ตัดสินใจ ที่จะได้แต่งงานกันนะ คุณเป็นคู่กันไม่รู้ตั้งแต่กี่สิบชาติแล้วอะวนเวียนกันมาเจอกัน ทุกคำพูด ทุกการกระทำ ของคุณมีผล ต่อชีวิตของเขานะ หนึ่งดาบออกมาแนะนำคุณ สามไม้เท้าออกมาแนะนำคุณมีความรักแล้วอย่าลืมความฝันเป้าหมายอนาคตของชีวิตตัวเองด้วย เพราะว่าอะไรเสน่ห์ของคุณมันมาจาก passion ทัศนคติด้านบวก อะไรที่มาบั่นทอนความสัมพันธ์อะไรที่มาบั่นทอนจิตใจเรารีบตัดมันออกไปซะแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะดีขึ้นคุณอาจจะได้รับข่าวสารอาจได้รับการติดต่อหรือได้รับการเขาอาจที่จะเดินทางมาหาคุณโดยไม่ทันตั้งตัวนะถ้าเดินทางมาได้ถ้าเดินทางมาเจอกันได้ ไพ่พระพิฆเนศอยากที่จะบอกอะไรกับคุณโอมสิงคเนสยะมหา อยากบอกอะไรกับชาว ราศีเมษ พอท่องโอมโอมก็มา ไพ่อยากให้คุณมีใจศรัทธาที่แน่วแน่ที่มั่นคงต่อความรู้สึกและต่อเขา การเชื่อใจค่ะการเชื่อใจการไว้ใจความกล้าความกล้าในหัวใจคุณความกล้า ความกล้าในหัวใจคุณใช่ไหมเดี๋ยวนะไพ่พระพิฆเนศอยากที่จะบอกอะไรบ้างนะ คู่ของคุณ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทพเทวดาหรือจักรวาลเปิดทางมาให้คุณน่ะได้เจอกับเขานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคู่ของคุณอยากให้คุณปลดปล่อยตัวเองจาก ความกลัว ปลดปล่อยให้เป็นอิสระปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความกลัวจากความเจ็บปวดความทุกข์ทรมาน นะคะ เพราะว่าอะไรทุกๆอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำทางคุณไปสู่ความรักและความสว่าง จงเชื่อมั่นในสัญชาติจงเชื่อมั่นในตัวเองอะ ให้มากๆเขาเนี่ยตัวเขาเองเนี่ย เขาเองเขาก็อยากได้ ความอบอุ่นจากหัวใจคุณ แล้วเขาเองเขาก็มีความอบอุ่นจากหัวใจเขาพร้อมที่จะมอบให้กันกับคุณ บางครั้งการได้รับข่าวสารหรือคุณเคยไหม เคยแบบว่าไปติดตามพวกคำคมที่มันพาดาวๆพาดิ่งๆพาขี้น้อยใจอะ เลิกติดตามบ้างหาข้อมูลแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองบ้างนะคะอันนี้ในเฉพาะอาจที่จะเป็นเฉพาะในบางคนก็ได้นะคะการเชื่อมั่น ในตัวคุณสามารถทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดีขึ้นความมั่นใจที่เราสามารถแต่ก่อนคุณอาจที่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองก็ได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไพ่พระพิฆเนศบอกว่าอยากให้คุณมีความมั่นใจว่าคุณสามารถที่จะทำตามความปรารถนาของคุณได้ พลังงานบวกพลังงาน มองโลกในแง่ดี อย่าดูถูกตัวเองควรรักและยอมรับตัวเองในแบบที่คุณเป็น นะคะสำหรับชาวราศีเมษชาวเมษลัคนาเมษราศีเมษนะคะมาดูกันว่าแล้วลูกเต๋าเนี่ยอยากที่จะบอกอะไรกับชาวเมษ ในความรักใน เดือนกุมภาพันธ์2564นี้ เนี่ยอุดรอยรั่วอุดรอยรั่วรอยรั่วเนี่ยถ้าจากปันมองตามหน้าไพ่ตามหน้าไพ่แล้วเนี่ย ขึ้นมาตรงคำแนะนำ จงเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆพลังงานบวกอุดรอยรั่วทุกอย่างค่ะไม่ต้องรีบ ทุกๆอย่างมันใช้เวลาในการเดินทางเส้นทางความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เชื่อใจกันให้มากความอบอุ่น จากหัวใจ จากหัวใจตัวเอง ให้ความอบอุ่นกับหัวใจของตัวเองแล้วคุณจะให้ความอบอุ่น จากหัวใจให้คนอื่นเป็นงงปะไม่งงนะโอเคนะคะสำหรับชาวเมษไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย